สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่ติดตามต่อกะแจ๋วฟาร์ม วันนี้ต่อกะแจ๋วฟาร์มจะพามาดูจุดกำเนิดของต่อกะแจ๋วฟาร์มค่ะ มาดูกันเลยทุกคน แถมแถมแถม นี่จ้า ฟาร์มที่หนึ่งของเราค่ะ ฟาร์มนี้จะอยู่ในการดูแลของคุณแม่คำเบ้านะคะ ย้อนไปเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะคะ ฟาร์มตรงนี้ของเราจะเป็นฟาร์มที่เลี้ยงหนูพุก คุณแม่ได้เลี้ยงหนูพุกอยู่ 2 ปีค่ะ ซึ่งตอนนั้นหนูพุกนะคะ ราคาตกต่ำมากเลยค่ะ ล้นตลาด เราจึงหันเหนะคะว่าเราจะเลี้ยงสัตว์อะไร ที่มีลักษณะการเลี้ยงคล้ายกับหนูพุก เพื่อเราจะได้ไม่ต้องลงทุนเพิ่ม เราจึงได้มาตัดสินใจเลี้ยงน้องอ้นกันนี่ไงคะ ฟาร์มของคุณแม่นะคะ ก็ยังเป็นบ่อปูนซีเมนต์อยู่เลยจ้า มีทั้งหมดประมาณ 50 กว่าบ่อนะคะ ซึ่งเอาจริงๆ เราไม่ได้นับทุกคน การจัดเรียงของบ่อปูนซีเมนต์นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 2 บ่อค่ะ คือบ่อหนึ่งตั้งข้างล่าง แล้วซ้อนด้วยบ่อที่ 2 ที่ตัดครึ่งบ่อค่ะ ดูภาพประกอบเอานะ อธิบายงงๆ ที่คุณแม่ดูแลนะคะ จะเป็นอ้นพ่อแม่พันธุ์เป็นหลักเลยค่ะ ส่วนอ้นเล็ก แล้วก็อ้นหนุ่มสาวจะเป็นฟาร์มที่บ้านสวนดูแลค่ะ ฟาร์มที่ 1 ของเราจะมีขนาดใหญ่กว่าฟาร์มที่บ้านสวนนะคะ ซึ่งบ่อปูนซีเมนต์เขาค่อนข้างใช้พื้นที่มากกว่าบ่อกระเบื้องค่ะ ในส่วนของหลังคาของคุณแม่นะคะ ยังเป็นหลังคาสังกะสีแบบสมัยก่อนอยู่จ้า เราจึงต้องมีการติดพัดลมให้น้องเยอะๆค่ะ ที่ฟาร์มนี้ใช้พัดลมตั้ง 6-7 ตัวแน่ พร้อมระบบไอน้ำอีกค่ะ เปิดไอน้ำให้น้องทุก 30 นาทีเลย เพื่อป้องกันอากาศร้อน มีคนสอบถามเราเข้ามาเยอะนะคะทุกคน ว่าระหว่างบ่อปูนซีเมนต์กับบ่อกระเบื้องอันไหนดีกว่ากัน เรามองว่าขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงค่ะ ว่าสะดวกแบบไหน ถ้าใครมีพื้นที่เยอะ ก็สามารถใช้บ่อปูนซีเมนต์ได้ แต่ถ้าคนมีพื้นที่น้อยๆ ก็สามารถเลี้ยงในบ่อกระเบื้องได้ค่ะ ทุกคนคงเห็นทั้งสองฟาร์มของเราแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับฟาร์มของตัวเองได้ค่ะ ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน แต่แบบไหนก็ไม่สู้การดูแลและเอาใจใส่น้องอ้นเป็นหลักนะคะ คลิปนี้พอจะเป็นกำลังใจดวงน้อยๆ ให้กับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริม เพื่อเป็นรายได้ในการเลี้ยงครอบครัวไหมคะ ถ้าคลิปนี้พอเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า